เป็นเด็กดี ให้คุณครูมีความสุขมากๆนะคะ
ได้
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณครูอิ๋วนะคะได้กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะฝากไว้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนเรานะคะ
สวัสดีผอ.ค่ะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนครูแล้วก็นักเรียนนะ ครูมาอยู่ที่นี่ก็ ถ้านับแล้วนะคะ นักเรียนก็ประมาณ 30 ปี คือคุณครูมาเมื่อปี 2523 นะคะ แต่คุณครู บรรจุคำสั่งให้ลงมาที่นี่ 2525 ครูอยู่ที่นี่ก็นานแล้ว ก็มีความผูกพันกับโรงเรียนนะคะ คิดว่าจะอยู่โรงเรียนนี้ จนเกษียณแต่ก็พอดี สุขภาพก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงคุณครูก็เลย อยากจะไปโรงเรียนที่ใกล้บ้านกว่านี้ แต่ความรักความอะไรของคุณครูก็ยังอยู่ที่นี่ เหมือนบ้านหลังหนึ่งของคุณครู เพราะว่าคุณครูอยู่ที่นี่นานที่สุดในชีวิตของตัวเอง ก็ ความจริงก็ไม่อยาก จากไปเท่าไหร่แต่ก็เวลา มันคงถึงวันนั้นน่ะคุณครูก็ ต้องไปอ่ะนะ คุณครูก็ยังแบบคิดถึงเพื่อนครูทุกคนที่นี่ ถ้ามีอะไร ทำอะไรก็ให้คิดถึงครู ด้วย คือครูก็เต็มใจที่จะมาหาตลอดนะคะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรอย่าลืม เบอร์โทรศัพท์ของคุณครูก็จะเบอร์เก่านะคะ จะไม่เปลี่ยนแปลง คุณครูอยู่กับนักเรียนมาหลายช่วงก็คือบางคนเนี่ยคุณครูสอน พ่อแม่ แล้วก็มาถึงลูกๆ คุณครูก็ทำ ทุกอย่างด้วยใจอ่ะนักเรียนให้ด้วยใจ ทำไปไม่ได้คิดอะไร คืออยากทำอะไรเงี้ยก็ทำนะ แล้วก็คุณครูก็รักนักเรียนทุกคน บางครั้งคุณครูอาจจะตีนักเรียน ตีเพราะว่าคุณครูอยาก คือด้วยความรักอ่ะ คือไม่ได้ตีด้วยความโกรธเกลียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้นักเรียนที่อยู่เนี่ย เป็นเด็กดีนะคะ เรียนตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นเด็กดีของคุณครูทุกคนในโรงเรียนนะคะ คือทุกคนในโรงเรียนก็จะรักนักเรียนไม่แพ้กับคุณครู แต่ที่จะรักมากก็คือ นักเรียน ที่อยู่ในความดูแล เช่นประจำชั้นไหนก็จะ ค่อนข้างจะรัก นักเรียนตัวเอง ก็มีบ้างอะไรเงี้ย ถึงจะรักทุกคนแต่ก็จะรักนักเรียนตัวเองมากกว่า คนอื่น คุณครูมาอยู่โรงเรียนนี้ พร้อมๆประมาณว่ามาก่อนคุณครูพัชรินทร์เดือนหนึ่ง ก็จะอยู่กับครูพัชรินนานที่สุด แล้วก็ครูเล็ก ก็ตามมาพร้อมครูสมจิตและครูรัตนาพรเนี่ย ที่จะอยู่นานก็คือรุ่นนี้ ก็จะค่อยค่อยย้ายกันไปเรื่อยๆหรือว่า เกษียณจากกันยังไงคุณครูขอฝากคุณครูทุกคนนะคะถ้ามีงานอะไรก็อย่าลืมครู คุณครูก็จะคงจะแวะเวียนมาที่นี่ บ้าง ด้วยความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย ครูก็คิดว่า อาจจะได้เจอ นักเรียนชั้นป .4 ป .5 ที่ยังไม่จบไปแต่คุณครูก็จะเกษียณ อายุราชการแล้วอีก2 ปีนะ ถ้าครูมี คิดว่าคุณครูมีคุณฝากผอ.แล้วก็คุณครูที่นี่ด้วยว่าถ้าคุณคิดว่าคุณครูมีประโยชน์อะไรแก่โรงเรียนก็ เรียกหาเรียกได้เต็มใจนะคะ ที่จะมา ให้ความ อะไรร่วมมืออะไรอย่างนี้นะคะ ทุกๆคนคือ อย่างคุณครูเล็กว่า คนเรามันก็ต้องมีกระทบกันบ้าง อันนี้คุณครูเข้าใจคุณครูเป็นคนที่แบบว่าพูดแล้วก็แล้วกันไป คุณครูไม่ติดใจอะไรเพื่อนฝูงก็คือเพื่อนฝูงยังรักเหมือนเดิมถึงแม้จะมี งอนกันบ้างเป็นธรรมชาติ นะ ยังไงยังไงก็ยังรักพวกเรา คงจะไปรักที่อื่นมากกว่าที่นี่ไม่ได้เพราะว่าที่นี่อยู่กันมานาน นะคะ ฟังเสียงเดินฟังเสียงอะไรเนี่ยจะรู้ว่าคือใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็ขอ อย่าลืมคุณครูนะคะ ทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูค่ะ ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรได้มากนะคะนักเรียนคุณครูขอ แค่นี้ค่ะ ก่อนที่จะไปคุณครูก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในวัดธรรมิมิตรเนี่ย จงปกป้องคุ้มครองนักเรียนของคุณครู ให้ เป็นเด็กดีอยู่รอดปลอดภัย ไม่มีภัยอันตรายใดๆนะคิดสิ่งใดก็ให้นักเรียนได้สมหวังทุกคนนะคะและอย่าลืมพวกที่ไปประกวด ที่อยุธยาก็ขอให้ได้ที่หนึ่งมานะลูกนะ ค่ะ ค่ะ